มาเลยแม่
ร้านหน่อยเอิ่นไปเบิ่งอีหยังว่าซั่น แม่แม่อ้ายเห็นอันนี้เพิ่นว่า
แม่นี่เด้ว่าครับยาก
ใส่ลูก
นี่
ว้ายมันมากแล้วบ่
มาแล้วนี่เด้
ใส่บักขามยากอ้าวมันคือหน่วยหน่อยแท้บักขามยากเฮา
พี่ด้วยนึง
พี่น้อง ปุ่นหน่วยหนึ่งล้านวะ เพิ่นเห็นหน่วยบักขามยากเพิ่นดีใจ
ก็ต้นน้ำเขาก็เห็นอยู่เด้
มันคือหน่วยบ่ใหญ่คือของเพิ่นขายแหละลูก
มันเป็น
คือบ่หน่วยบักขามธรรมดานี่พี่น้อง
มะขามธรรมดาไม่ใช่
เออมันคือบ่หน่วยใหญ่
มันหลอดตัวเฮาจ้ะ
จ้า ผลต้นสมบูรณ์ดีอยู่ได้จ้ะ ออกดอกอีกอยู่นั่น ขึ้นมะขามบ่ลูก
บ่ได้ขึ้นยืนเอ้า
ยืนเอา โอ
ต้นนั้น้ก็หน่วยหน่อย
ย ลูกลาบะขามยากบ่นั่นลูก
อืมมะขามธรรมดา
ปลูกบะขามยากคือเป็นหน่วยแนวนี้พี่น้องคอมเมนต์ได้ด้วยจ้ะมันกลายพันธุ์บ่
กลายพันธุ์มาจ๊ะ
อืมไปลูกป้าไปเถียงปะ
ไปไป
แดดออกแล้ว
ออกแล้ว
ไปเบิ่งลุงเฮ็ดกับข้าวต่อ
ลูกลูกเลยหนูตัวแม่
บ่
ดำปิดปี
หนูถือกบ่วง
ควายตัวหนึ่งจำได้ล่ะ จำดำมีดนั่นแหละยังถือเสืออีไหม
ขัวหนูกิน
กรุยกรุย หน่อยๆไปกับโชค หน่อยแฮะ
ท่านว่าเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
คนหนู
คนหนู <laughs> ตำซอยลูกตำเครื่อง หนูหน่อยตัวหนึ่ง
ทุกบาทใส่เหม็นเบิดหลุด
ใส่ผงนัว มาทงมาทากินอาหารปลาแนวนี้แหละพี่น้องแซ่บ ท่านว่าหูกินบ่ลูก
หัวกินด้วยครับ
ปวดน้องเพิ่นเล่นเฮ็ดปืนอยู่ทำไม เฮ็ดปืนการกล้วย ลูกทุ่งลูกทุ่งสองอ้ายน้องนี่
มีสมุดเหลี่ยมหนึ่งก็เฮ็ดว่าวอีกูบได้เสยติ แลน มีสมุด
ใส่ผัก สไลด์น้ำ คือใส่หลายแท้ขมบ่
หรือมันละมันบ่ค่อยออกตัวน้ำขมบ่ค่อยออก
บ่
มันขมแตะโตมันโอ้ยเป็นหน่วยแบบนี้ ใส่หน่วยอย่างดีเด้
อืม
มันขมขมโดด อ้วนสดคำใหญ่เว้ย เฮ็ดให้มันสดคำหน่อยๆก่อนให้มันโยโย่ก่อน
ผักก็ใส่พร้อมเลยบ่
อันนี้ใส่มันออก
บ่
โอ้ยเหนียวก็ได้
โอ้ย หลานหน่อยก็จะเป็นวน
เด้อ
หลานหน่อย
จะกินคนหนูบ่
นี่อย่าลูกมันขนสิออก นี่เอาปลากระป๋องตัวมานำมาสิมาให้เพิ่นเห็นไข่ก็เลยเอาไข่มาให้
ป้าก็เฮ็ดมาให้นะ
ว่า
อืม
คือสิกินหลายนี่บัดยามกินที่แรก
นี่
กินน้อยเดียว ต้มไข่หน่วยหนึ่งกินบ่เบิดมัน บ่บ่ต้องมากวน เพิ่นเพิ่นว่าอยู่นี่มีเหมียวนั่นเด้สิได้มา เหมียวสม อันนี้เหมียวเทา
เรียบร้อยไปตั้งไฟบาดนี้
ได้ล้างล้าง เอาน้ำก้อนหน่อยหนึ่ง มันค่อยสิแซ่บมันค่อยสิสมบูรณ์แบบ
น้ำล้างโคก เบิ่งลุงเฮ็ดให้กิน ใหญ่ขึ้นก็เฮ็ดกินเป็นท่อนตัวลูก เฮ็ดให้เมียกินผักก็ปลูกเป็นแล้ว ใหญ่ขึ้นก็เมียใช้เฮ็ดกับข้าวให้เมียกิน
อืม ห้าบาท
<laughs>
ข้างเตาข้างเตา
ข้างเตาเลย
กึบลืบโอ้ยเต่ากระตำเว้ย หาแนวมาว่างไว้วัด ฝามาปิด แล้วมันสิคิ้วควร
ขัวหนูจ้า กินข้าวพี่น้อง
แล้วต้มแล้วน้ำ
เออ อันมาตักลงแน่ไปยังไส้
กินบ่เป็นเด้อ
อืมเอาไข่พูละหน่วย
<laughs>
เอานี่ได้ไข่เด้อสูพูละหน่วยน่ะ <laughs> ตัวขาวๆนั่นไว้ให้ลุง เอาจำนี่กัน
เออ นี่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวเว้นน้ำกันจ้ะ รอกาบอ้อยเฮ็ดเวียกมื้อนี้ หดสวน เอาเอิ้นท่านผู้ชมกินน้ำแน่ลูกละ
เออ
กินนะครับ
<laughs> โอ้เพิ่นได้ได้อันอิหยังแล้วเพิ่นให้ลูก
ตับกับใส่
แซ่บบ่ซิมเบิ่งซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่